เอารอบนี้คือ
โอ้ยเนาะ คอยว่าผู้อื่น
ไม่ก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไลฟ์ขายของ
นี่รายการให้แล้วว่าให้ทำอะไรบ้าง
พรุ่งนี้ไปไลฟ์ขายของครับ
ถ้าว่างก็อาจจะไปรับส่งเด็กๆที่โรงเรียนด้วยนะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวจะไลฟ์ขายของพรุ่งนี้แหละ ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้ผมขายของ
กาแฟนะไลฟ์กาแฟบอส
เย้
อดได้บ่เนาะบ่เกินสามมือบิน
มาส่ง
มาส่งจริงๆเพราะว่าแต่งตัวชิลมาก ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะ ไปด้วยกันหรือเปล่า เขามาส่งเขาจะได้คิดถึงเรา
ใจติ๊กติ๊กอะ อยากตามไปอ่ะ
แต่ได้ตรวจ
ไปด้วยแม่ไปด้วยนะ
ก็ตอนนี้มาพร้อมครับ เพลงวินเนอร์ของเราคูเตอร์ แล้วก็แพลวนะครับ มาส่ง
ข้าวกินน้ำมาหรือยังคะ ไม่กินข้าวหรอไหม
อย่าบอกอะไรกูขึ้นเครื่องเขาจะปุ๊บเขา
ค่ะน้องไม่ได้ไปค่ะไปแต่น้องแพลวกับคูเตอร์กับวินเนอร์ มองมองมอง ไปลงกับไปไปลงไปลงเข่ากระเป๋าน้ำคูเตอร์อะไรตัว
ติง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 
ไปอยู่ในกระเป๋าหันไป ถ้าหากว่าจะบน ไม่มีร้อง
ก็อยู่ดีแท้
ตาแป๋วเลยอ่ะ แม่ไหม ไปแล้วนะ ไปเกียรตินะ
เกือบสาม
เกือบสาม
มีคนจะตามเราไปไหม
ไป
ก็ไม่รู้เนาะวันเกิดเราวันที่แปดเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่แม่ครับ เอื้อยครับ บักลาคืออยากบินตามหลายครับผม
แต่ว่าตั๋วแพงมาก
ตัวแพงจริง แม่ครับ
ไม่ใช่กันเบิร์ดเหรอ
นี่หน่อยครับหนึ่งสอง
อาย จะตามไป จะว่าตามไป
ต้องเข้าไปข้างในแล้ว
อ่า
มาเดินไปส่งมาเดินไปส่งทางขึ้นกันค่ะ
ไป
มาพ่อมา
ไป
วินเนอร์น่ะไอวินเนอร์อยู่ไหน ไปค่ะ คนนั้นก่อนน้ำแน่ค่ะ ก่อนน้ำแน่ก่อนแล้วก่อนน้ำแน่
คุณจะร้องตามหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ก่อนน้ำแน่ค่ะมาค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัยไปไป
ไปแล้วครับทัวร์ยุโรปแล้วครับ อยากตามไปอยู่ ก็ให้มันหมานปังๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ซันก็ไลฟ์สด ขายของนะครับอาจจะเป็นช่องทางต่อๆหรือว่า Facebook ก็รอติดตามนะครับ อยากไปอ่ะ เขาห้ามถ่ายก็ถ่ายได้ไหม
ถ่ายได้ เอาครับ นั่น
โอเคครับส่งให้เรียบร้อยแล้ว ให้ปังๆมันนาน เดี๋ยวนะเที่ยงไปน่าจะคอเลย <laughs> โอ้คิดถึงเนาะ ทุกคนเคยเป็นไหมใจมันใจมันจะแบบแวบๆอ่ะ เออ ไปกลับ
มาพวกเราก็
ไปค่ะ คนนั้นก่อนน้ำแน่ค่ะ ก่อนน้ำแน่ ก่อนแล้วก่อนน้ำแน่
คุณจะร้องตามหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ก่อนน้ำแน่ค่ะมาค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัยไปไป
ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มประเทศไทยนะครับ มาถึงที่ สนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้ว มากับ เจ้าพี มีคนถามด้วยนะทำไมสวยจัง ผมก็เลยบอกว่าเป็นนางเอกลิเก <laughs> คณะน้องซัน <laughs> ส่วนวินเนอร์ก็เลยบอกว่าวินเนอร์เป็นหมอลำนะครับหมอลำกับลิเกเลยว่าอย่างนี้ เขาก็อ๋อ ตอนนี้กำลังเดินจากประตูสามไปที่ ประตูแปดนะครับ ค่อนข้างที่จะไกลมาก โอเคทุกคน
โอ้เราเรา
คู่นี้ก็ไม่ใช่ย่อยแล้วเนี่ยไม่ใช่ย่อยน่ารัก
ไปจริงๆแล้วนะลา สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็ วีซ่าเออเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเดินทางเข้า gate แล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันเด้อ ยี่สิบวัน สวัสดีครับทุกคนครับผมวินเนอร์แสงทองนะครับวันนี้นะครับมีคิวเดินทางนะครับไปที่โซนยุโรปนะครับไปร่วมแสดงคอนเสิร์ตนะครับเผยแพร่วัฒนธรรมนะครับ ภาคอีสานบ้านเฮาหมอลำสิ่งหมอลำยาวพี่น้องนะครับผม ก็เลยสิเดินทางแล้วก็เลยแวะซื้อนะครับของฝากไปฝาก พี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับก็ได้พัดนะเพราะว่าได้ข่าวว่าตอนนี้นะครับทางนู้นนะครับอากาศร้อนนะครับ ก็จะได้นึกถึงบ้านเราแล้วก็นึกถึงวินเนอร์แล้วก็นึกถึงบอสแพรวพราวแสงทองนะครับเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูตารางงานกันว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับก็คือวันที่ห้ากรกฎาคมเจอกันที่โคเปนเฮเกนนะครับโดยพี่ดีเจศักดิ์นะครับแล้วก็วันที่หกกรกฎาคมเจอกันที่วัดเชตุพนนะครับผมฝรั่งเศสปารีสนะครับ ก็ติดต่อคุณพี่เมย์ได้เลยนะครับวันที่สิบสอง กรกฎาคมนะครับเจอกันที่ United Kingdom ก็คือประเทศอังกฤษนี่เองก็คือติดต่อได้ที่พี่เอมิลี่เลยนะครับส่วนวันที่สิบสามยังอยู่ที่อ่าอังกฤษนะครับติดต่อพี่เอมิลี่เลยนะครับ แล้วก็จะเว้นไปสักพักก็คือวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับผม เจอกันที่สวีเดนนะครับสต็อกโฮล์มนะครับติดต่อคุณพี่ท็อปได้เลยนะครับ วันที่สิบเก้านะครับก็คือวันสุดท้ายงานสุดท้ายแล้วเจอกันที่สต็อกโฮล์มเหมือนเดิมนะครับติดต่อ พี่ต๊อกได้เลยนะครับนี่ใครอยากได้ของฝากจากวินเนอร์นะครับ เอาไปพัดแก้ร้อนนะพัดแก้ร้อนเอาลมเย็นๆจากเมืองไทยไปฝากนะครับโอ้เจอกัน